สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้ามีเปาะเปี๊ยะกุ้งมาฝากกันนะคะ ซึ่งวันนี้เราไม่ได้ใส่กุ้งเป็นตัวอย่างเดียวนะคะ เราก็ใส่ผักต่างๆไปด้วยค่ะ อร่อยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ และสามารถที่จะทำเก็บไว้ได้เป็นเดือนเลยค่ะ เราแช่ช่องแข็งไว้ได้เลยนะคะ เวลาจะทานก็เอาออกมาทอดค่ะ แล้วก็เวลาทอดก็ใช้ไฟอ่อนนิดนึงนะคะ ก็จะกรอบนานด้วยแหละค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าครัวกันค่ะ ส่วนผสมของเราก็มีนี่เลยค่ะ แผ่นปอเปี๊ยะนะคะ ป้าซื้อมาครึ่งกิโลกรัมนะคะ 40 บาท แล้วก็มีกุ้งค่ะ วันนี้ใช้เป็นกุ้งกุลาดำตัวใหญ่นิดนึงนะคะ เอาหางออกเลยค่ะ หางหัวออกแล้วก็ผ่าหลังเอาเส้นดำออก แล้วก็บั้งตรงท้องสักนิดนึง ยืดกุ้งให้เป็นตัวตรงๆนะคะ จะได้ห่อง่ายๆค่ะ คุณยายเอามาจากจันทบุรีค่ะ พี่สาวคุณยายทำบ่อกุ้งค่ะ แล้วก็เห็ดเข็มทอง กะหล่ำปลี วุ้นเส้น กุ้งแห้ง เห็ดหอม รากผักชีกระเทียมพริกไทย ปรุงรสง่ายๆด้วยน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำตาลทราย แล้วก็มี ผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ เราไปลงมือผัดไส้กันก่อนเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะ ป้าใช้เป็นน้ำมันรำข้าวค่ะ ตามด้วยกุ้งแห้งค่ะ ป้าจะคั่วกุ้งแห้งให้หอมๆก่อนนะคะ กุ้งของเราหอมแล้วใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยลงไปผัดค่ะ แล้วก็ตามด้วยเห็ดหอมค่ะ ผักค่ะ ก็จะมีกะหล่ำปลีนะคะ เห็ดเข็มทองค่ะ แล้วใส่วุ้นเส้นไปเลยค่ะ แล้วก็ปรุงรสกันได้เลยนะคะ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลทราย ผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ ไม่ทานไม่ต้องใส่นะ ทีนี้ก็ผัดไปจนทุกอย่างสุก แล้วก็ชิมรสกันได้ตามชอบเลยนะคะ รสชาติก็ใช้ได้แล้วนะคะ สุกแล้วค่ะ เอาขึ้นพักไว้ค่ะ ของเราเสร็จเรียบร้อยค่ะ พักไว้ค่ะ เราก็จะปรุงด้วยซอเต้เกลือโซเดียมต่ำนะคะ ซึ่งรสชาติของเขาเนี่ยเค็มนัวไม่เค็มแหลมนะคะ ก็โรยไปค่ะ เราก็จะนำไปเข้าไมโครเวฟค่ะ ใส่น้ำไปนิดหน่อยค่ะ กุ้งของเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาห่อกันค่ะ เรามาห่อกันค่ะ เล็กใหญ่ก็ตามชอบได้เลยนะคะ ป้าก็จะใช้ไส้เนี่ยประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ตรงนี้ก็แล้วแต่กันได้เลยค่ะ เพราะว่าเราใช้กุ้งทั้งตัวเนี่ยก็จะห่อใหญ่นิดนึง ไม่เป็นไรเวลาทานเราก็ใช้ตัดเป็นคำๆได้นะคะ รวบเข้ามาอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวป้าทา ไข่แดง เก็บหัวท้ายเข้ามาค่ะ แล้วก็หมุนไปค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวป้าทำจนเสร็จนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ป้าห่อได้ทั้งหมด 20 ห่อนะคะ บอกสูตรไว้ใต้คลิปนะคะ กดดูเพิ่มเติมได้ค่ะ
ป้าจะทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ หรือใครจะทอดกับน้ำมันก็ได้ค่ะ ได้เหมือนกันนะคะ ใช้ไฟที่ 200 เวลาก็ประมาณเกือบ 20 นาทีค่ะ นี่เสร็จแล้วนะคะ หรือใครต้องการให้สีเขาเข้มกว่านี้ เราก็เพิ่มเวลาไปได้เนาะ ตรงนี้ก็แล้วแต่ได้เลยค่ะ ของป้าประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ เขาก็กรอบแล้วนะคะ แต่ว่าสีเนี่ยจะสังเกตว่าจะไม่สม่ำเสมอไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเราไปทอดกับน้ำมันเนี่ยก็จะสม่ำเสมอกว่านี้เนาะ นี่ดูด้านในเห็นกุ้งไหมคะ แป้งก็กรอบด้วยแหละค่ะ ลองทำรับทานกันดูค่ะ ทานกับใบโหระพานะคะ แล้วก็น้ำจิ้มไก่ค่ะ ขูดไชเท้าฝอยลงไปนิดหน่อยก็อร่อยง่ายๆแล้วล่ะค่ะ ลองทำรับทานกันดูนะคะ ชื่นชอบคลิปนี้ฝากช่องของป้าด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ